ในประเทศญี่ปุ่น เป็นประเทศที่สนใจเรื่องกลิ่นแก่อย่างมาก ถึงขั้นมีผลิตภัณฑ์ดูแลพิเศษ คำว่ากลิ่นแก่ เป็นกลิ่นที่มีความเฉพาะตัวที่หลายคนรู้สึกได้เมื่ออยู่ใกล้ผู้สูงวัย สาเหตุมาจาก สารทูโนนีเนล เป็นสารประกอบที่เกิดขึ้นเมื่อร่างกายมีอายุมากขึ้น โดยเฉพาะในผู้ที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป สารนี้มีลักษณะเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวที่ถูกออกซิไดซ์ มีกลิ่นคล้ายน้ำมันเหม็นหืน หรือกลิ่นกระดาษเก่า ถูกขับออกมาทางเหงื่อและไขมันบนผิวหนัง ปัจจัยที่กระตุ้นกลิ่นแก่ อาหาร อาหารมันของทอดและเนื้อสัตว์มากเกินไป ขาดการดูแลสุขภาพผิว การไม่อาบน้ำหรือขัดผิวเป็นประจำ ความเครียดหรือการนอนน้อย ส่งผลต่อระบบภายในและฮอร์โมน โรคบางอย่าง เบาหวาน โรคตับ หรือการใช้ยาบางชนิด วิธีลดหรือป้องกันกลิ่นแก่ อาบน้ำสม่ำเสมอ ใช้สบู่ที่ลดการสะสมของไขมัน ขัดผิวเป็นประจำ แต่ไม่รุนแรง รับประทานอาหารที่มีผักผลไม้มากขึ้น ดื่มน้ำเยอะๆ ล้างสารพิษ ใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายสูตรผู้สูงอายุ มีในญี่ปุ่น สวมเสื้อผ้าสะอาด หลีกเลี่ยงเสื้อผ้าเก็บเหงื่อ เกร็ดความรู้ กลิ่นแก่ไม่ใช่กลิ่นเหม็นเสมอไป บางครั้งอาจผสมกับกลิ่นสบู่ น้ำอบ หรือน้ำหอม ทำให้มีกลิ่นเฉพาะของบุคคล
อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดความรู้ข่าวสารดีๆ ที่เราพร้อมเสิร์ฟให้คุณ